ใส่แบงค์ห้าร้อยเลยนะ
หลังที่สองนะหลังแรกลุงสอนหลังที่สองลุงเงิน
ลุงบูนเอาไก่อย่าง
หันไปกันหรอก
ใกล้ยังก็
เอาไก่อย่างงอนมันเหรอ
ได้มาเฮ้มันลงกระจายช้ามันมา เออน่าทำให้ลูก
อืม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องเอานี่ว่ะ
เจ๊
อ่าพี่ต้นจับ
ถ้าไม่มีของมามั่ง อืมเดี๋ยวเรียกเขามากินของ
ก้อยก้อยกล้องก้อยกล้องเลย
ใหญ่มากค่ะ
เออ
อ้าวจับก่อน ขาขยาวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกันจับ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 แย่แล้ว
อย่าแค่นี้พี่งามเบอร์สี่
จับให้นะ
เบอร์หก
ขายนั่นเบอร์หกอ่ะ
ของใครคะ
ของ
ของใครเนี่ย
ไป
ของคนนี้
แก้ว
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์หกก่อนเบอร์หกก่อนเออ
เตียงไม่เบอร์ยังสาม
นี่
นี่เบอร์สามคุณไหนเบอร์สิบเอ็ดนี่บอกออกสักทีเลยอ่ะ
พวกคุณครูจับก่อนของคุณครู
แม่มันจับของตัวเองของดี
หนึ่งสองมองกล้องนะคะหนึ่งยิ้มสวยๆค่ะหนึ่งสองสาม
ยิ้มยิ้ม
มองกล้องหนึ่งสองสาม โอเค
อ่า
แก้วนะบอกงี้
ครูกุ้งยังไม่ได้จับครูกุ้งจับครูกะ
น้อง
ห่อให้ด้วยห่อ ตะโบนไปก่อน
หนึ่งอย่าบังตัง
คนห่อที่เขาต้องบอกว่าห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
โอ้โหเขาได้พับเลยว่ะ ไม่ได้
อ่าแจกแล้วก็โจ๊ก
ว่า
เอาลืมก่อนแล้วก็โจ๊ก ลืมก่อนบอกไม่ใช่แจกลืมก่อน
จะโจ๊กกันนะ
ตีกล้องอย่าก่อน
โจ๊กแล้วสักสามหมื่นหนึ่ง
เปิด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 
ไปไม่ไกลไหนเลยไปแรกแล้ว
ถ้าแบบผมนี่ไปได้
บางคนโจ๊กอ่ะ สิบห้าสิบห้า
ของใคร
ผมออกจาก
พอแน่เลยมึงนะ เจ๊เจ๊โจ๊กได้ แค่นะสลัดอ่ะได้
ของ
กระจี้บอก
เอออกแออกแน่นะแล้ว
บอกเขา เออหายหายหาย
สงสัยได้แลกกันว่ะ
เลยพี่แจ้
กูใครกลับก่อนไหมพี่แจ้บอกกินเหล้ากันเลย
แม่งานนะ
มองกล้องค่ะ
อาจารย์จะมองกล้องมองกล้องหน่อยคนหล่อมองกล้องหน่อยพอแล้วเมียย้อนได้พอแล้วเมียย้อนได้
แลกกันเลยนะคะ แลกกันเลย
ต้องแลกกันเลยอ่ะ
อยู่ดีมีสุข
ได้โจกมาได้โจกมาได้แล้ว
มันขวัญยืน
เราไม่ได้โจกอ่ะ